เมย์มา ไหว้ พระขอพรนะครับที่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เราจะไป one day trip นะครับ ที่กรุงเทพมหานคร รถไฟฟ้ามาแล้วพอดีเลย ไปกันเลยครับ คนตอนนี้เราจะไป ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ สถานีกลางบางซื่อไปเลย เดินตามอุโมงค์ไปเลยนะครับ เราก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปเลย ถึงแล้วนะครับ สถานีกลางบางซื่อรถไฟฟ้าสายสีแดง ครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ ดูบรรยากาศ ที่ เดี๋ยวเรามาต่อคิวซื้อตั๋วกันเลยครับ ไปได้ตั๋วมาแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปขึ้นกันเลย ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยววิ่งขึ้นมาเลย เกือบไม่ทัน โคนตอนนี้เมย์อยู่ที่ สถานีหลักสี่นะครับ กำลังจะเดินทางไป Impact แต่ไม่รู้ว่าเขา ไปกันยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปถามทางก่อน น่าจะเป็นแท็กซี่แหละครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ เสียงดังมากเลย ข้างในเขามีเอ่อประกวด To Be Number One อะไรสักอย่างของเขานี่แหละ เรามารับคุณครูแล้วครับ เสียงดังมาก ไอคอน มันมันมีไอคอนสยาม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปวัดมังกรนะครับ โดย เอ็ม อาร์ ที ทุกคนตอนนี้เมย์มา ไหว้ พระขอพรนะครับที่ วัดมังกร เราไม่ได้มานานมากแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับเป็นยังไง สถานที่แรกนะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วัดมังกร อืม บรรยากาศภายในนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปพาไปชมข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไง ตรงนี้นะครับ อืม ตรงนี้แดด แรงมาก แต่ก็สวยมากเหมือนกัน ดูทั้งนู่นด้วยครับ ตรงนี้สวยมาก ตอนนี้แม่อยู่ที่ตลาดเยาวราชนะครับ กำลังจะ เดินข้ามไปฝั่งถนนเยาวราช คนเยอะมาก อืม ขอฟัง สวัสดีครับเยาวราชตอนกลางวัน เออ สวยอยู่นะข้างอยู่นะครับ มีมีคนอยู่ เดี๋ยวพาพามาดู ก๋วยจั๊บร้านนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราลองมาลองชิมก่อน เดี๋ยวเราลองกินนะครับ เราสั่งก๋วยจั๊บไปสอง แล้วก็ ซาลาเปาสอง เดี๋ยวเราดูอาหารเป็นยังไงนะครับ
โทรไปแล้วเขาก็
มาแล้วนะครับ อาหารของเราก๋วยจั๊บ
เขาเป็นคนขี้คร้านเว้านำเขา
น้ำเค้กฮวย
กินกินก็นำมันเปลืองคนอื่นเขาขาย ดูกลุ่มปะ
อร่อยใช้ได้ครับ
เอานี่หนึ่งอันนี้สอง
หมั่นโถกับซาลาเปา
ไม่เอาเป็นห้าใบเลย ห้าใบหรือเท่าไหร่ ห้าใบร้อยยี่สิบ
ทุกคน อันนี้เป็นสถานี เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะครับ นี่เพิ่งเคยมาเหมือนกัน เป็นแบบนี้ครับ เขาบอกว่ามันเป็นเมือง จำลองเมืองเก่า และข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดินขึ้นบันไดไป อืม เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วตอนนี้เมย์อยู่ที่มิวเซียมสยามนะครับ กำลังจะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เราได้มา มาแล้วนะครับ คือที่พี่พนักงานจะมีแบบสแตมป์บัตรไว้ด้วยนะครับ ตรงโลเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันเลย ศูนย์ชมนิทรรศการนะครับ เราซื้อบัตรมาแล้วหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวเราจะพา เข้าไปดู ข้างในนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่วัดโพนะครับ วัดโพ โอ้ยน้ำมือมา โพนะครับพระนอน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปเลยนะครับคนเยอะมาก เป็นพระบรมมหาราชวังนะครับแล้วก็ เป็น ถนนที่เราจะเดินทางไป ท่าช้างนะครับแล้วก็จะข้ามไปฝั่งวังหลัง เดี๋ยวเรามาข้ามเรือกันนะครับไปวังหลังโอ้ แล้วเราก็มาเดินวังหลังนะครับ ตอนนี้วังหลังน่าจะปรับปรุงสถานที่ใหม่ เดินไปเรื่อยๆไปถึงวัดระฆังเลยครับ ตอนนี้อยู่วัดระฆังนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปไหว้พระข้างใน มาวัดระฆังเราต้องมาดูระฆังครับระฆังยักษ์ ตอนนี้อยู่วัดอรุณแล้วนะครับ
ได้ร่วมสร้างอานิสงส์คือสร้างวัด ด้วยกันสร้างพระด้วยกัน
เดี๋ยวเข้าไป ชมข้างในกันนะครับ จะพูดอะไรให้ฟังเมื่อกี้นะครับพอดีขี่เรือข้ามฟากมาตรงนี้ครับ ขี่เรือข้ามฟากมาเกือบเรือล่มคลื่นแรงมากโอ้ย เดี๋ยวเราไปไหว้ พระข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมา ลอด ลายอาหารกันนะครับ มาไหว้พระเจ้าตากสินครับขอให้หมดสุขโรคภัยขอให้ ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะสาธุ เรามาไหว้พระเจ้าตากสินนะครับ ไอ้ปะตาปะอะไรทั้งปวงนะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคนไอคอนสยามครับ เดี๋ยวพามาดู บรรยากาศไอคอนสยามกัน One day trip นะครับที่กรุงเทพมหานครคงเจ็บเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราทริปด้วยบรรยากาศสวยๆจากไอคอนสยามครับ